สวัสดีพี่น้องวันนี้สิพามาเฮ็ดลูกชิ้นเด้อพี่น้องลูกชิ้นหมู มาดูส่วนผสม เอาอย่างใส่เนี่ย แบบว่าจับมือเดียวเด้อพี่น้อง ที่ข่อยเฮ็ดนะ แต่ว่ามื้อนี้ขาดรสดีรสดีหมดแล้วค่ะ อันนี้ใส่ผงฟูเด้อพี่น้อง เนื้อหมูประมาณโลกว่าเด้อนี่ นี่ผงฟูของฝรั่งเศสหรือเบื่อค่ะมันชื่อว่าจังซี่นะภาษาเฮากับผงฟูข่อยใส่ซองหนึ่งพี่น้องบ่ยากเด้ง่ายๆเฮ็ดแบบเด้งดึงดังดึงดังดึงดัง อันนี้สิ้นสิ้นแบบว่าสิ้นเป็นอ่าสิ้นสันเอามาบดเองเด้อพี่น้องเด้อเอามาบดเอง มันยังค่อยบ่มีมัน ต่อมาแป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดข่อยเอาชนิดนี้ได้แป้งข้าวโพดไมซินา นี่ได้ผู้ใดอยู่ฝรั่งเศสเลยนี่ไมซินา แป้งข้าวโพดสำหรับเฮ็ดขนมเฮ็ดขนมก็ได้มาเฮ็ดลูกชิ้นก็ได้ข่อยเอาใส่ประมาณสองช้อนสองช้อนโต๊ะพูนๆเฮียซะเนาะเฮียซะเนาะพี่น้องนี่ นี่เด้ออีกหนึ่งช้อนสองช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อโลกว่าเด้อนี่ โลกว่าโลกว่าต่อมาตามจริงสิบ่ใส่พี่น้อง ตามจริงข่อยบ่ใส่ถ้ามีรสดีแต่ว่าข่อยใส่จักหน่อยผงนัวผงนัว แล้วก็ต่อมา น้ำมันหอยกะเอาเด้อพี่น้องน้ำมันหอย น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมตาสามแม่ครัวตายังกระไดว่าจะเป็นน้ำมันหอยข่อยสิผสมใส่นี่เลยที่เครื่องบดเลยบ่ได้ยากพิธีรีตองหยังนี่กะเอากะเอาแล้วต่อมา ใส่จักน้อย ใส่จักน้อยซีอิ๊วขาวโอเคแล้ว ที่ขาดไม่ได้พริกไทยพริกไทย เกลือพร้อมไปด้วยพี่น้องเกลือ เกลือพริกไทยเดี๋ยวสิเอาเกลือเม็ดอ่ะนี่พริกไทย เอารุ่นใดก็ได้เด้อพริกไทยพริกไทยกะเอาเอาบดหลายก็เอาใส่หลายแล้วแต่ผู้มัก ปกติข่อยสิเอาแบบเม็ดๆไง เกลือบาดนี้เกลือเด้อพี่น้องเกลือ เกลือเกลือเม็ดใหญ่บ่แต่เก่าเกลือผงเด้แต่ว่ามันอยู่ใกล้พี่น้องเฮ็ดอยู่กับพื้นฟังเสียงพี่ใหม่ร้องเพลงไปนำ <laughs> ม่วนหลาย เกลือ แค่นี้แล้วพี่น้องสิเข้ม แต่ว่าตอนตอนที่เฮาเอาไปอ่าเอาไปเฮ็ดเนาะเฮาซิมซะก่อนก็ได้ ขาดหยังเฮาก็ใส่ใหม่บัดนี้ก็สิบดพี่น้องบดจนละเอียดเด้อบดนี่เคียงบดข่อยสิเป็นจังซี่ บดจนละเอียด บดให้เข้ากัน แต่ว่าตอนบดนี่เพิ่นสิเอาเพิ่นมีน้ำแข็งเพิ่นสิเอาน้ำแข็งใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าข่อยบ่ใส่นะข่อยสิบดแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปแช่ช่องฟรีซพี่น้องแช่ช่องฟรีซประมาณสามสิบนาที โอเคเด้อพี่น้องมันมาเบิ่งกันบดซะก่อน เดี๋ยวพี่น้องบดแล้วแล้ว บดแล้วแล้วเป็นจังซี่แหละเอาประมาณนี้แล้วแต่ผู้ละเอียดบ่ละเอียดเด้อพี่น้องนี่เบิ่งให้เบิ่งชัดๆแล้วบัดนี้บดแล้วเอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยแล้วไปแช่ช่องฟรีซเอาฟิล์มห่อเด้อพี่น้องแช่ช่องฟรีซประมาณ สามสิบนาทีเพื่อสิให้ลูกชิ้นเด้งดึงเนาะ เอาประมาณสามสิบนาที ผู้ลางคนเอาละเอียดแต่ว่า ข่อยมักแบบแบบนี้ มันสิเด้งดึงเด้งดึงเฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ได้ยากเลย ตักออกแล้วก็ตักออกมาใส่ ใส่ถ้วยแบบนี้พี่น้องหรือว่าแบบใดก็ได้แล้วก็เอาฟิล์มเอาฟิล์มปิดปิดแล้วก็ใส่ช่องฟรีซประมาณสามสิบนาทีเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้องสามสิบนาที เอ่อมาเบิ่งกันวิธีเฮ็ดเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป มันจะเด้งดึงขนาดไหนคือเหมือนลูกปิงปองไหม มาพี่น้องแบบนี้ แบบนี้จะพามาทำลูกชิ้น อันนี้แช่สามสิบแล้วพี่น้องสามสิบนาทีเบิ่งเห็นบ่ แช่ไว้ช่องฟรีซมันบ่แล้วก็ความเย็นมันนี่เป็นจังซี่ละเอียดมาดูกันอันนี้น้ำค่อย น้ำเดือดเด้อพี่น้องเดือดแล้วก็ผ่อนเด้อ ขากล่องเห็นบ่วิธีปั้น น้อยใหญ่แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจังซี่เห็นบ่ แบบนี้ เห็นชัดบ่ค่ะ น้ำเฮ็ดให้เดือดๆก่อนเด้อน้ำเฮ็ดให้เดือดๆแล้วก็ ผ่อนมันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความเย็นมันสิเฮ็ดให้เด้งนะ แบบนี้พี่น้องนี่บีบบีบจังซี่ นะ ก่อนน้อยก่อนใหญ่แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด ใหญ่แบบใหญ่ก็ได้น้อยก็ได้ นี่ เป็นลักษณะนี้ค่ะลูกชิ้นหมูเด้งดึง รสชาติแบบใดเฮาสามารถซิมได้พี่น้องเพราะว่าขั้นแรก พวกเจ้าเอาลงน้ำปึ๊บมันสุกแล้วซิมเบิงขาดหยังก็เอาใส่ขาดเกลือก็เอาใส่เกลือ นี่แบบนี้จ้ะแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆลักษณะนี้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้บ่ได้ยากเด้พี่น้อง เนื้อล้วนๆเนื้อหมู หมูก็ได้ไก่ก็ได้ อืมทั้งทั้งเบิ่งไอ้หมูไปน้ำ <laughs> เดี๋ยวว่าพี่น้องไปบายบายไอ้หมูก่อน ทั้งเปิดไว้ให้เปิดน้ำ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเด้อพี่น้อง อืม มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปพิมพ์บอกเพื่อน <laughs> โทษทีโทษที นี่เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิให้ก่อนเบิ่งสุดท้ายเนี่ยมาเบิ่งตอนที่มัน เอ่อสุกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนมันสุกเดี๋ยวมันสิยาวโพด นะค่อยนั่นต่อกันเด้อ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเด้งดึงแล้วนะจ๊ะลูกชิ้นหมูเบิ่งพี่น้องเบิ่งใกล้ๆลูกชิ้นหมูเด้งดึงสุกแล้วได้อพี่น้องนี่ สุกแล้วนะจ๊ะนี่เบิ่งความเด้งดึง ลูกชิ้นหมู หน่วยใหญ่ข่อยเฮ็ดหน่วยใหญ่มืออายทวนทวนเขาผ่อนไฟ แต่พี่น้องพวกเจ้าเบิ่งกาเบิ่งเด้อว่ามันสุกบ่คือว่าประมาณอ่ะ สิบนาทีอ่ะพี่น้องอย่าเอาไฟแห้งเด้อเดี๋ยวลูกชิ้นมันสิแตก ไม่ต้องเอาไฟแรงนะจ๊ะเอาไฟอ่ะเบาๆปานกลางเด้อ แล้วก็พยายามคนคนอย่างให้มันสุกเพราะว่าถ้าเฮาเอาไฟแรงมันบ่พี่น้องลูกชิ้นมันสิแตกแตกออกจากกันเลยจ้ะ นี่แล้วเสร็จแล้วลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูเด้งดึงเห็นบ่ความเด้งดึงพี่น้องความเด้งดึงและ น้ำเย็นเด้อเนี่ยพี่น้องเอามาใส่น้ำเย็นมานี่ มาเสียมาใส่น้ำเย็นนี่จ้ะน้ำเย็น น้ำเย็นเจี๊ยบด้วยเด้อพี่น้องเอามานอกน้ำเย็น เป็นแบบนี้จ้ะ ค่อยเอาน้ำแข็งใส่ความน้ำเย็นแต่ว่ามันละลายแล้ว บ่มีน้ำแข็งก็บ่เป็นหยังเพราะว่าจังไดมันก็เด้งอยู่แล้ว ลูกชิ้นหมูโลกว่าได้อพี่น้อง ก็เห็นรุ่นจัมโบ้รุ่นใหญ่ มันจังค่อยได้กัด เต็มปากเต็มคำดีนี่ใหญ่สิเต็มปาก ลูกชิ้นหมูเอาเนื้อก็ได้หมูก็ได้ไก่ก็ได้เป็ดก็ได้ขอให้แต่เป็นสิ่น ได้หมดค่ะพี่น้องได้หมดเสร็จเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ก็ใส่น้ำเย็นแล้วบาดนี้เอามาตักให้สะเด็ดน้ำใส่ตะแกรงนอกก็สิเฮ็ดเป็นเพื่อสุคนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังซี่ล่ะจ้าลูกชิ้นเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง นี่ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง <laughs> เรียบร้อยแล้ว ให้กัดให้เบิ่งว่าพี่น้องความเด้งดึง เดี๋ยวข่อยซิมให้เบิ่งเด้อความเด้งดึง อืมพี่น้องไอ้ล่ะกล้องอยู่ไสอืม เบิ่งดู ความเด้งดึง นุ่มเด้งดึง นัวแซ่บแล้ว เพราะว่าเฮาปรุงพี่น้องเฮาปรุง ปรุงตามใจฉันแม่นบ่ เวลาเจ้าปรุงเนี่ยเวลาเจ้ามาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เจ้า ลองเอาใส่น้ำร้อนจักหน่อยค่ะมันสุกเนาะค่ะมาซีมเบิ่ง บัดนี้ขาดเกลือขาดหยังแล้วก็ พวกเจ้ามาผสมจังค่อยเอามาปั่นเป็นก้อน แล้วก็เอามาใส่ โอเคเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ถ้ามักคลิปนี้ถ้า มักบ่มักกันได้ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นความรู้เนาะ จุ๊บจุ๊บพี่น้องทุกคนหักกันแพงกันเนาะบ๊ายบายจ้าเลิฟๆ